ทุกคนเคยอยากสวยจนตัวสั่นไหมครับ นี่คือเรื่องของเอื้อง สาวบ้านนาที่ชีวิตพังเพราะหน้าตาบ้านๆ
แต่แล้วเธอก็ไปเจอตลับยาย มรดกอาถรรพ์ที่มาพร้อมกฎเหล็ก อยากสวยต้องยอมให้มันเลียหน้า
วินาทีที่เธอป้ายดินสอพองลงบนหน้า บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป ลมกระโชกแรงเหมือนนรกเปิดประตู
และนั่นคือตอนที่ผีกะปรากฏตัว ร่างผอมโซ ลิ้นยาวแฉะวาว ค่อยๆ คลานลงมาจากเพดาน เสียงแฉะแฉะดังสนั่นห้อง เมื่อลิ้นเน่าๆ นั้นเลียผ่านแก้มเธอ เปลี่ยนผิวหนังให้ขาวผ่องทันตา
เช้าวันรุ่งขึ้น เอื้องกลายเป็นคนใหม่ สวยจนกระจกแทบแตก แต่รอยยิ้มเธอมันดูไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ตัดภาพมาที่เมืองกรุง เอื้องฟ้ากลายเป็นอินฟลูเบอร์หนึ่ง ยอดไลค์หลักล้าน สวยจนคนนึกว่านางฟ้ามาเกิด
แต่ความลับไม่มีในโลกครับ ทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน ใครๆ ก็จะได้กลิ่นเหม็นสาปศพโชยออกมาจากตัวเธอ
ระวังหน่อยสิ
หรอ
กฎของผีกะคือ ห้ามด่าคำหยาบ แต่ด้วยความมั่นหน้า เอื้องฟ้าเผลอตบพนักงานและด่ากราดด้วยถ้อยคำต้อยต่ำ
ทันใดนั้น กระจกทุกบานในสตูดิโอก็แตกละเอียด เงาในกระจกของเธอเริ่มกลายเป็นซากศพที่ไม่มีผิวหนัง
คืนนั้น ผีกะกลับมาทวงสัญญา แต่มันไม่ได้มาเลียหน้าให้สวยแล้ว มันกลับมาทวงคืนทุกอย่างที่ให้ไป หน้าสวยๆ เริ่มมีรอยร้าวเหมือนดินแห้ง เอื้องฟ้าร้องกรีดร้องเมื่อเห็นหนอนชอนไชออกมาจากแก้ม
ความสวยที่ฉาบฉวยอาจแลกมาด้วยชีวิต การพยายามเป็นคนอื่นเพื่อให้สังคมยอมรับ สุดท้ายคุณจะไม่เหลือที่ยืนให้ตัวตนจริงๆ ของคุณเอง